และตอนนี้นะคะอยู่ในช่วง คิว แอนด์ เอ สงสัยตอบให้กับคุณอาพิษณุค่ะ สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับคุณอาครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณอาครับฤดูกาลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเริ่มต้นขึ้นแล้วครับนะครับซึ่งทางอังกฤษเนี่ยถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเขาบอกว่าอนุญาตให้แฟนบอลเข้าดูในสนามได้แล้วถ้าคุณอาเป็นแฟนบอลอังกฤษคุณอากล้าไปดูไหมครับณตอนนี้
ถ้าณตอนนี้โดยวัยของผมเนี่ยผมไม่กล้า
อ่
เพราะอา
อืม
า
ยุหกสิบเจ็ดแล้ว
ครับ
ค่ะ
แหมโควิดสิบเก้าชอบมาก
ใช
อ่ืม
ก็คงไม่กล้า เพราะว่าภูมิต้านทานเราน้อย ถ้าเป็นการเป็นเดียเนี่ย
อืม
หนูก็ไม่กล้าค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ผมก็ไม่กล้าเหมือนกัน
ถ้าเป็นการเป็นเดียอาจจะกล้าเนี่ยไม่ค่ะ คุณอา
แต่คนอังกฤษคงกล้านะ เพราะว่าทุกคนมีความผูกพันกับสโมสรของตัวเอง
ค่ะ
เป็นทีมรักแล้วก็อด โอ้โห อดมานานเหลือเกินแล้ว ไม่ได้ดูไม่ได้เชียร์กัน
อืม
อืม
นอกจากนั้นทั้งประเทศเขาฉีดกันหมดแล้ว
ครับ
สองโดสตั้ง หกสิบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ค่ะ
ฉีดสองเข็มไปเรียบร้อยแล้วเขาคงมั่นใจของเขา
ค่ะ
ก็คงจะเข้าไป
คือถ้าเป็นก็คงจะไม่อันตรายถึงชีวิต
ใช่
แต่คาดว่าเขาน่าจะออกมากันแบบสนุกสนานเลย เพราะมันไม่มีบรรยากาศแบบนี้นานแล้วใช่ไหมคะคุณอา
เพราะดูเขาใช้ชีวิตปกติเหลือเกินเนี่ย วิมเบิลดันก็เข้าสนามวันสุดท้ายก็เต็มสนาม
อ๋อ ค่ะ
ยูโรด้วย
อ่า ยูโรทุกคนก็อยากมาแล้ว มันได้พบปะได้สังสรรค์ได้ทำทุกอย่างที่เป็นปกติ
ใช่ อั้นมาเป็นปีอะครับ
ใช่
ดูสนามฟุตบอลคือแบบโล่งมาเป็นปีอะแล้ววันนี้คือเปิดผมเชื่อว่าแฟนบอลคงแบบโอ้โห
ใช่
บรรยากาศก็จะกลับมาเหมือนเดิม
เสียงเชียร์ต่างๆนะฮะ
อาจจะเสียงดังขึ้นเพราะอั้นมานาน
อั้นมานานนักฟุตบอลก็มีแรงฮึกเหิมด้วย
เออ
ใช่
แล้วอย่างนี้มันสมมติว่าถ้าคนข้างบนเป็นเนี่ยมันจะมีโอกาสมาถึงคนในสนามพวกนักฟุตบอลไหมฮะ
อาจจะไม่ถึงเพราะไกลกัน แต่ว่าถ้าเป็นแล้วเนี่ย คนเป็นมากขึ้นติดมากขึ้น ยอดรายวัน ยอดผู้เสียชีวิตมากขึ้น ผมว่ารัฐบาลก็ต้องเปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนนโยบาย
อืม
เปลี่ยนคำสั่ง
อืม
คุณอาคะ แล้วอย่างนี้คนที่เขาเข้าไปดูกันเขาใส่แมสกันไหมคะ
ดูเหมือนว่าไม่ได้จำกัดนะว่าต้องสวมแมส สวมก็ได้ไม่สวมก็ได้ตามใจ ซึ่งยิ่งน่ากลัวเข้าไปใหญ่
ใช่
ใช่
โอ้
คือผมผมดูอย่างรอบชิงบอลยูโรฮะที่ที่แข่งที่ที่เวมบลีย์ใช่ไหมฮะ
ครับ ครับ
ก็เห็นแบบไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่ใส่หน้ากากแต่คนดูก็แบบว่าสนุกสนานเต็มที่มาก
แล้วเสียงเชียร์อู้ยแบบโอ้โห
ใช่แต่ผมไม่แน่ใจนะว่า
คือ คือเชียร์ให้ได้อารมณ์เหมือนที่เราดูต้องถอดเสื้อเชียร์ด้วย
ใช่
ถอดเสื้อเชียร์แล้วหน้ากากจะไปสวมไว้ทำไม
อืม โอ้โห น่ากลัว
แล้วยิ่งแบบสมมติมีกล้องจับมาทางเราอ่ะก็อยากให้โชว์ให้เป็นหน้าเราอ่ะก็ต้องถอดหน้ากากเออออกทีวีใช่
ให้เพื่อนเห็นว่าเรามา
ตอนแรกอาจจะใส่เนาะ แต่พอเห็นกล้องมาอ่ะถอดหน่อย
เออแล้วคือผมอ่ะผมเองเคยมีโอกาสไปสัมผัสบรรยากาศจริงๆในสนาม
ค่ะ
King Power Stadium
ครับ
ที่เลสเตอร์ฮะแล้วก็เห็นว่าโอ้โหบรรยากาศมันตอนที่คนดูเต็มสนามนะมันมันแบบฮึกเหิมจริงๆอะครับมันได้
ครับ
อืม
บรรยากาศของ คนที่เชียร์ด้วยกันของทีมที่ตัวเองรักในสนามเจ้าถิ่นอะไรเงี้ยเออ
ใช่ แล้วไปแล้วสนามเต็มเสียงกระหึ่มเนี่ยมันนานๆไปทีมันได้เห็นครบครบเครื่อง
ครับ
ครบรสของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษอย่างแท้จริง
ใช่
ถ้าไปแล้วไม่มีคนดูหรือมีคนดูแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองพัน คน แปดพัน คน สี่พัน คนมันมันไม่ครบเครื่องอุตส่าห์เดินทางไปทั้งที
ค่ะ
เจอบรรยากาศแบบนี้มันมันไม่ใช่พรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริง
ครับ
อืมแต่อย่างน้อยมองข้อดีของมันก็คือนักกีฬาก็จะได้ฮึกเหิมใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ใช่
เออมีกำลังใจ
ยังไงก็ขอให้ทุกคนแบบว่าดูแลสุขภาพแล้วกันนะครับ ถึงไปดูในสนามก็พยายามรักษาตัวเองใส่แมสแล้วกันเนาะ
ค่ะ
รู้ว่าเชียร์อยากจะแบบตะโกนเต็มที่แหละเนาะแต่ว่าก็ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยแล้วกัน
ค่ะ
เพื่อ
ใช่
ได้
จะได้แบบมีบรรยากาศในการดูแบบนี้เป็นนานๆ
ใช่ครับ
ก็ฝาก
นะครับผม
translate ไปให้คนที่นู่น
ครับ um, attention please <laughs>
เนาะ
อ่ะใช่ครับ
อ่ะก็หวังว่าถ้าเกิดว่ามันมีเรื่องของการแบบที่สิ่งจำเป็นในบ้านเราอะไรอย่างเงี้ยก็อยากจะให้อย่างที่กันบอกนะคะดูแลตัวเองอะไรกันให้ดีๆแล้วกันแต่อย่างน้อยตอนนี้มันยังทำอะไรไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ ใช่ครับ
นะคะในบ้านเราอ่ะวันนี้ขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะคะถือว่ามันทำให้เห็นภาพบรรยากาศที่กำลังจะเกิดขึ้นว่าอ่ะอย่างน้อยก็มันมีอะไรที่ทำให้กระชุ่มกระชวยในช่วงเวลานี้สำหรับคนที่นู่น
ครับ ใช่ครับผม
ขอบคุณคุณอานะคะ
ขอบคุณนะครับ แล้ววันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับ พบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์แปดโมงตรงทางช่องวันแห่งนี้นะครับ กับรายการ สปอร์ตปังปังวันนี้ลาไปก่อนครับ
สปอร์ตปังปัง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ